ปรบมือต้อนรับคนไกลบ้านครับผม ให้กำลังใจเด้อนะครับสำหรับสาวงามผู้ถือป้ายคนไกลบ้านได้แก่
ไกลบ้าน
นางสาวแอนนัน นี่หลายยิ้มยิ้มไว้ลูกละ
นางสาวชวนพิษจันทนันค่ะ
ฟังเสียงเศร้าทั้งหมดจังหน่อย การถ่ายทอดสดนะครับจูนเครื่องไปทางโน้นเลย จูนเครื่องไปที่คนจ่ายกาบเซิงของคณะคนไกลบ้านเลยครับ พี่น้องครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับผู้กลับกับกลับผู้ลังไหลฝนตกแหลกแห้งมาไหลพี่น้องครับ <laughs> เมื่อแม่นเพิ่นสิมาเบิ่งคณะคนไกลบ้านนี่บ่ไอ้หลายโชว์เต็มที่เด้อลูกเด้อ บ่ว่าสิเป็นทีมงาน นะครับ ผู้นำของคนไกลบ้านนะครับมาให้กำลังใจกันนะครับ
ท่าน ท่านคมนะคะ
สำหรับ สำหรับท่านคมบูรณวรสินนะครับก็ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลปกครองกรุงเทพมหานครนะครับเป็นอ้ายหักของคุณพุทธินัยเด้อให้กำลังใจสู้ๆครับผมครับ
ร่วมด้วยช่วยกันกับคุณไพฑูรย์สมอาสาดาบตำรวจชูศักดิ์กุชโล
จังหวะซาซา
ประธานสภาเทศบาลตำบลพนมไพรคุณเชิดชายสันสนาและทีมงาน
การจ่ายกาบเซิงเราไม่ได้ยินเลยนะครับเราก็ขอบรรยายไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่การจ่ายกาบเซิงก็จะบรรยายถึงความเป็นมาของประเพณีงานบุญบั้งไฟนะครับ บรรยายถึงความทุกข์ยากลำบากนะครับของวิถีชีวิตของชนอีสานบ้านเรานะครับซึ่งเมื่อก่อนมีความแห้งแล้งทุรกันดารนะครับ หาเสากินคำด้วยความทุกข์ยากลำบากนะครับกล่าวถึงความลำบากของการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับกว่าจะมาเป็นงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ได้เท่ากับปัจจุบันนี้ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาอย่างหลากหลายนะพี่น้องเนาะแล้วก็จุดประสงค์ของการทำงานทำบุญประเพณีบุญบั้งไฟก็คือการขอฝนจากพระยาแถนนะครับแต่ว่าพี่น้องชาวพนมไพรเฮาจะมีความพิเศษแตกต่างออกไปนะครับก็คือการขอพรนะครับการไหว้พระธาตุวัดกลางอุดมเวทเป็นหลักครับผม
คณะคนไกลบ้านนี่โชคดีครับ ฝนตกยิ้มยิ้มเมื่อสักครู่นี้แล้วก็หยุดแล้ว อากาศเย็นสบายนะครับ คณะกรรมการใส่คะแนนหลาย พะนะวะพะนะวะ ทีมงานบริหารอยู่ดีเบิดพี่น้อง
โดยเฉพาะรองมารศรีคันธาก็เป็นกำลังใจตลอด
เป็น
คุณชัชดาพัฒโพธก็เป็นตัวแทนท่านนายกเทศมนตรี
ครับผม สำหรับท่านผู้อำนวยการมารศรีคันธาเป็นหญิงแกร่งหญิงเหล็กแต่ว่าพิเศษคือสวยบ่เลิกบ่แล้ว
สวมหมวกหลายใบค่ะ
คุณครูเทน่เห็นย่ำได้ใจอ่อนยวบประหนึ่ง <laughs>
ด้วยความคารวะ
ครับเป็นพี่สาวที่แสนดีนะครับของคุณครูเทียนายสำหรับท่านรองมารศรีคันธานะครับรอง ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพนมไพรนะครับต้องขอขอบคุณพี่มารศรีคันธาครับ ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ การ ขบวนเซิ้งบั้งไฟสวยงามนะครับในงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวพนมไพรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่ติดตามรับฟังการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุ นะครับทุกเครือข่ายนะครับ
วิทยุชุมชน ในเขตอำเภอพนมไพรสนับสนุนการถ่ายทอดสดนะคะพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ที่บ้าน
นางป้ายขยับไปข้างหน้าเลยนะครับ
ก็ชัดเจนนะคะ
เพราะว่าคณะกรรมการได้ยนโฉมของคุณหนูผู้ถือป้ายอย่างเต็มอิ่มแล้วนะครับ ขณะนี้การร่ายรำนะครับเป็นจังหวะช้าๆนะครับของนางรำที่อ่อนช้อยสวยงามมาในชุดเสื้อแขนกระบอกสีม่วงอ่อนๆนะครับเข้ากับบรรยากาศในช่วงบ่ายๆคล้อยอากาศเย็นสบายหลังจากฝนตกนะครับโปรยปลายลงมาทำให้พวกเราชุ่มฉ่ำนะครับไปด้วยน้ำฝนนะครับเมื่ออากาศร้อนๆแล้วมาถูกฝนที่เย็นสบายแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวและก็ท่านผู้มีเกียรติในวันนี้รู้สึกสดชื่นมีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ขบวนนางรำนะครับก็จะขึ้นขบวนไปเรื่อยๆนะครับจุดสุดท้ายพบกันที่วัดกลางอุดมเวทนะครับท่านมาในวันนี้อย่าให้เสียเที่ยวนะครับไปกราบนมัสการองค์พระธาตุวัดกลางอุดมเวทอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัวของเรานะครับที่มาเดินทางมาในวันนี้ครับผม
อย่างเช่นคนไกลบ้านนะคะก็ประสบความสำเร็จด้วยอำนาจบุญบารมีขององค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทลูกหลานที่ไปอยู่ต่างแดนหรือแดนไกลก็กลับมาบ้านเกิดไม่เคยลืม มาร่วมสนับสนุนประเพณีที่ดีงาม
ครับ คณะคนไกลบ้านนี่ไปทำมาหากินอยู่ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในการธุรกิจการงานนะครับทำให้นำบั้งไฟมาถวายวัดกลางอุดมเวทสาเหตุที่จำนวนบั้งไฟของอำเภอพนมไพรมีจำนวนมากก็เพราะว่า
ค่ะ
ลูกหลานชาวพนมไพรของเราไปบนบานศาลกล่าวนะครับขอในสิ่งที่ปรารถนาแล้วได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนานะครับพอตกฤดูกาลวันเพ็ญเดือนเจ็ดก็เลยนำบั้งไฟล้านบั้งไฟแสนบั้งไฟสิบล้านมาจุดถวายนะครับอันนี้คือความศักดิ์สิทธิ์ของวัดกลางอุดมเวทของเรานะครับ ไม่ว่าลูกหลานจะอยู่ต่างประเทศนะครับวันนี้มาจากประเทศอังกฤษประเทศสหรัฐอเมริกานะครับประเทศอเมริกาประเทศหลายๆประเทศนะครับที่ไปประสบความสำเร็จเดินทางมาในวันนี้นะครับวันเพ็ญเดือนเจ็ดนะครับและคำขวัญของพนมไพรเรานะครับ
มีว่าพนมไพรเมืองแสนล้านช้าง
เมืองแสน ล้านช้างต้นยางใหญ่สะขี้ลิง
พระธาตุมิ่งขวัญรวมใจ
บุญบั้งไฟเพ็ญเดือนเจ็ด
รสเด็ดข้าวปุ้นสาว
หาดทรายขาวมากปลาชี
ผ้ามัดหมี่ไหมลือนาม
และแถมท้ายอีกหน่อย
สาวงามพนมไพร
สาวงามพนมไพรนะครับเพราะว่าเรื่องชื่อเหลือเกินนะครับเกี่ยวกับความงามนะครับของสตรี บรรจุเข้าไปเลยนะครับคำขวัญอันสุดท้ายสาวงามพนมไพรนี่คือจบทันทีนะครับ
สาวงามพนมไพรนะครับแต่ว่าคณะนี้นะครับ เป็นคณะที่สาวงาม จากพนมไพรได้มาแสดงให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ
งามทุกขบวนค่ะท่านผู้บริการพึ่งพบค่ะ
งามทุกขบวนเลย
จ้า
คณะกรรมการกับงามขึ้นกัน
ขอบคุณคณะกรรมการที่เสียสละทุ่มเทให้กับประเพณีของเราปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งค่ะ
ครับ ครับแม้ทุกคนจะเหน็ดเหนื่อยเพียงใดไม่ว่าจะเป็นพิธีกรหรือคณะกรรมการฝ่ายต่างๆแต่พวกเราก็มีจุดศูนย์รวมดวงใจก็คือองค์พระธาตุวัดกลางอุดมเวทนะครับผู้ขาขอให้ผู้ขามีสุขภาพแข็งแรงนะครับได้มีโอกาสมาบรรยายขบวนแห่บุญบั้งไฟทุกปีทุกปีเด้อนะครับ
สาธุให้พวกขาโยโย่ยิงยิง เออให้
ปีนี้นะคะขอเชิญชวนในวันพรุ่งนี้พิธีจุดบั้งไฟจุดบั้งไฟไหว้พระธาตุบั้งไฟหมื่นจำนวนแปดร้อยห้าสิบแปดบั้งบั้งไฟห้าหมื่นจำนวนสิบสามบั้งบั้งไฟแสนจำนวนสองร้อยห้าสิบบั้งรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บั้งค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับบั้งไฟพันกว่าบั้งพี่น้องเอ้ย
ปานกอง
เริ่มจุดตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ครับคุณพี่เครือวันครับ
ตีห้าตีห้า
หกนาฬิกา ค่ะ
ประมาณตีห้าครับยังไม่ได้
เริ่มจุดตั้งแต่ตีห้า
ครับผม
ที่วัดที่บ้านดอนพระจันทร์นะครับพี่น้องอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของพนมไพรเฮานะครับขอขอบคุณฝ่ายปฏิคมนะครับใน ช่วงพิธีเปิดแล้วก็ถึงตอนนี้ที่ ดูแลพิธีกรดูแลคณะกรรมการนะครับฝ่ายพิธีกรของเราทำงานเข้มแข็งนะครับไปพบไปพ้อกันอยู่จุดสุดท้ายที่วัดกลางอุดมเวทชุดปฏิคมชุดนั้นก็เป็นอีกชุดหนึ่งในพิธีปิดนะครับคุณกู้ที่ได้ทำวิเศษขัดบอกคำเมื่อใดปีใดบ่ได้กลับบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะครับ
บ่ได้กลับดอกเจ้า
มีแม่เฒ่าๆนอนถ่าอยู่เฮือนพี่น้องแต่ว่าด้วยความมีจิตอาสานะครับเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องกับมาได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ
ประธาน ถูกต้อง
อันนี้ขอกำลังแรงใจเด้อนะครับผม
บ่ได้เมื่อไงดอกเจ้านะครับเป็นที่น่ายินดีนะครับพี่น้องที่มาแต่เช้าก็เดินทางกลับแต่ว่าสังเกตเบื้องพี่น้องกันล่างไหลเข้ามา ผมเหลียวไปนะครับพี่น้องจากอำเภอหนองฮีนะครับมาหลายแหละครับช่วงนี้เห็นหน้าหลายตานะมากหน้าหลายตาจากทีมงานหนองฮีของกมหอดครับยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อ
ขอมือพี่น้องจากหนองฮีด้วยครับผู้ใดอยู่หนองฮียกมือแน่พี่น้องนะครับผม
บ่กล้ายกอยากอายพนวะพนวะ
ไม่สิยกายเห็นอย่างนะครับอำเภอหนองฮีตะกี้ก็เป็นอ่าเป็นพี่น้องชาวพนมไพรเฮานี่แหละนะครับเพิ่งแยกออกมาเป็นอำเภอหนองฮีนะครับ
พุ่นพุ่นพุ่น อยู่บนอัฒจันทร์นั่นมีแบบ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 อยู่พนะข่อยห้องก็ได้มีโอกาสมานั่งพนวะพนวะ อ่าเอามวนซืนกันไปเนาะพี่น้องเนาะสุขอยู่ฝ่ามีแต่แดดกับฝนพี่น้องครับ
คนไกลบ้านของเรายังทำการแสดงอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นลูกหลานชาวพนมไพรไม่ว่าจะเป็นท่านคมบูรณวรศิลป์นะครับท่าน ดำรงตำแหน่งนะครับ
ตุลาการศาลปกครองกลางกรุงเทพมหานครค่ะ
ตุลาการศาลปกครองนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ
หลังจากที่ขบวนนี้เคลื่อนแล้วนะครับขบวนประกอบ ท่าน ผู้ใหญ่ขนุนนะครับ ให้มาหลายๆเลยเคลื่อนเคลื่อนมาเลยสดๆจากวันนี้พี่น้องครับ ต่อไปครับก็สิเป็นทาเร็วๆโจโจ้ห่าวๆเคลื่อนขบวนออกจากเวทีกลางนะครับหลังจากนั้น ขบวนประกอบที่ร่วมส่งเสริมสนับสนุนประเพณีบุญบั้งไฟคณะกรรมการปล่อยขบวนก็จะปล่อยมายาวเหยียดเลยครับ เพราะว่าขบวนประกวดเหลืออยู่ประมาณสี่ขบวนเนาะคุณพี่เนาะ
ขณะนี้นะครับขบวนคนไกลบ้านก็ได้แปรขบวนเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้คณะกรรมการของเราได้ เลือกชมลีลาการแสดงของแต่ละสาวงามนะครับว่ามีท่วงท่าลีลาอ่อนช้อยสวยงามเพียงใดนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคณะคนไกลบ้านครับผม กำลังผ่านด้านหน้าประมิที่ไปแล้วเด้อนะครับติดตามด้วยกลองยาวนะครับเมื่อนี้เป็นคณะกลองยาวเสียงทองสามัคคีครับผมเอ่อว่าจ้างมาจากไสนอนะครับที่อยู่เพิ่น เสียงทองสามัคคีนะครับเน้นในการใส่เสื้อแขนยาวสีส้มแล้วก็ผ้าสรงไหมสวยงามมากเลยครับผมติดตามด้วยคณะบั้งไฟเอสวยงามนะครับเป็นขบวนหมายเลขสิบหกนะครับคณะคนไกลบ้านครับผม สวยงามจริงๆเลยนะครับมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชของเรานะครับ ขอเทิดพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ท่านมีน้ำพระทัยต่อพระสงฆ์นิกรนะครับประดุจดังพญาแถนประทาน ฝนนะครับประทานฝน แด่มวลมนุษย์นะครับโอ
โอ้้ยบั้งไฟ ของคนไกลบ้านคืองามคักงามแน่แท้
ฝนขึ้นมาดูแต่ไอ้าย
เกิดมาตัวไหนเท่าไงของก็เห็นบั้งไฟบังนี่แหละงามอีหลีสิบ่ได้ที่หนึ่งซะบ่
ขอบคุณครับ
คันบ่ได้ที่หนึ่งปีหน้ามาใหม่เด้อ <laughs> สืบสานตำนาน บุญบั้งไฟบูชาพญาแถนนะครับโอ้ มัน สายตาของโคโสกับบั้งไฟบังนี่แล้วงามคักงามแน่จักสิได้ที่หนึ่งหรือที่สองแต่บ่ได้ที่หนึ่งปีหน้ามาใหม่
แล้วก็ตามด้วยบั้งไฟแสนนะครับของคณะคนไกลบ้านนะครับสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพร สองพันสิบหก นะครับเบิงเอาเด้อพี่น้องมีลูกไผ่แน่ลูกคุณได้ต่อยเพื่อนผู้ที่ให้กับพี่เด้อครับเสือขาวนะครับคุณครูพิกุลบูรณวรศิลป์ครูชำนาญการพิเศษนะครับ เป็นเพื่อนรักของ
กรรมการประกวดขบวนบั้งไฟโบราณ
คุณครูธีรนัยเป็นคุณนายของท่านตุลาการนะครับ
เห็นลูกผู้นั้นว่ามันสายันสัญญาบ่พี่เป้าสายันสัญญาบ่คือแต่
ท่านตุลาการคมบูรณวรศิลป์
พาพันข้อไหม โอ้
คนไกลบ้านครับผม สวยงามจริงๆเลยนะครับมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชของเรานะครับ ขอเทิดพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ท่านมีน้ำพระทัยต่อพระสงฆ์นิกรนะครับประดุจดัง พญาแถน